สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ
มาขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณค่ะด้วยค่ะด้วย
วันนี้คุณแม่สุมาลีพร้อมครอบครัวนะคะ
ขาด้วยยกสวย ดิสโก้ไหมดิสโก้ไหม
ดิสโก้แล้วดิสโก้โชว์แล้ว
ดิสโก้หน่อยเดียว ดิสโก้ดิสโก้
มาเยี่ยม
Dancing dancing
ให้กำลังใจพ่อพลายทองคำนะคะ กับแม่ใหญ่ นกนายที่สิงคโปร์มันเถอะ คุณแม่สุมาลีจากสิงคโปร์นะคะ
ที่ใจขึ้นจองเลย
นะ เต้นเต้นเต้น
พอ ว่ากำมันมุด
เต้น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  เอาลืมแล้วลืมแล้วเอามวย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 
<laughs> โอ้ทองคำ
เต้นเต้น
พ่อให้เต้นสวัสดีเฉยเลย
เต้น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 
อ่ะเต้นทองเต้น เออ
เต้นเต้นยกหัวยกหัว เต้นเต้น เต้นเต้นเต้นยกหัวหน่อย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 ยกหัวดิหัวดิ เออยกหัวดิ หัวด้วยเดี๋ยวฮะขานี้
หน้าไม่ค่อยมันเลยนะคะ เพิ่งว่ากลับมาจากแหงาน
เต้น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 โอ้ยเต้นเต้นเต้น
<laughs> ทองคำ
เต้นเต้นเต้นโอ้ย
อ้าวทองคำว่าแค่นี้ครับ
เอ็มมวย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 
ยังหลงหลง
เต้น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 
เอา เออเต้นเต้นทองเต้นเต้น เต้นอีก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 
ครับ
เต้นเต้นเต้น เต้น
Dancing dancing
เออ
โอเค ปรบมือครับผม
ครับก่อนขอบคุณครับก่อน
แม่ปรบมือให้รัวๆเลย
ครับ สวยสวย
ทองคำว่าขอบคุณครับ
สวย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 โอเค
ครับผม
ไม่ยอมหยุดแล้ว
ขอบคุณนะครับคุณแม่สุมาลีครับ
<laughs>
ไม่ยอมหยุดหรอก
ผมที่ให้ค่าอาหารช้างครับผมกราบขอบคุณครับขอให้คุณแม่มีแต่ความสุข
ขอบพระคุณคุณแม่นะคะ
ความเจริญร่ำรวยครับผมเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับผม
อ้าวไม่ยอมหยุดไม่ยอมหยุด
จะไม่ยอมหยุดนะครับไล่ไปปาก
โดนตบ โอ้
จะเต้นอีกทองคำ โอ้เริ่มจะตาเริ่มจะอันนี้ขึ้นแล้วเมื่อกี้แบบว่ายังเพลียๆนะคะ
ครับ
ยังเพลียๆ
ไปก่อนนะคะ
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
จับมือหน่อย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 
จุ๊บก่อนจุ๊บหน่อยจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน ปลาปากใหญ่ เอาปาก
อ้าว ให้รางวัลคนเก่งนะคะ เอาฝั่งนู้นได้ยินแต่เสียง <laughs> ฝั่งนู้นได้ยินแต่เสียง ฮะ ฝั่งนู้นพี่อมก็ให้แม่ใหญ่ด้วยนะคะ
รางวัลคนเก่งครับผม นี่ครับคุณแม่ สุมาลีให้ค่าขนมทองคำด้วยครับนี่1,000 คะแนนนะครับผม จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนละจุ๊บก่อน จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน อ้าวโอ้อร่อยเลยโอ้อร่อย ตามเก่ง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 เลย เดี๋ยวก่อนจุ๊บก่อนครับจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน เอาจำ
รอยน้ำมันที่แก้มนี้ชัดมากเลยทองคำ
ไปที่ไหนก็เขาว่าแต่ช้างทุกวันเนาะ
ไปที่ไหนเขาก็ว่าแต่ช้างตกมัน
เคยได้เป็นคราบเก่านะครับคราบเก่าครับผม
เป็นคราบ เป็นคราบนะคะ
เพราะว่า ถ้าขัดไม่ออกครับต้องให้เขาลอกออกเองครับ
ขัดไม่ออกค่ะแม่ขัดไม่ออกเลย
เขาลอกออกมืออะไรเนาะก็แบบมือไส้นะครับเพาะหรอก
โอ้ดู
ปวดแล้วปวดโอยแล้ว
เอาละ เมื่อกี้ยังแบบว่าสลึมสลือนะคะเมื่อกี้ ดูตอนนี้ดูอ้อนอีกแล้วโอ้โหอ้อนใหญ่เลยอ้อนใหญ่เลย
หมดแล้วยังเยอะๆ
<laughs> อ้อนใหญ่เลย ผมปิดบ่อนานแล้วทองคำว่าแต่ว่าคราบยังติด ที่แก้ม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่แวะมาเยี่ยมเนาะ แล้วก็ให้คะแนนค่าขนมทองคำนะครับผม กับครอบครัวของท่านนะครับผม คุณแม่สุมาลีครับ
โอ้ดูตาดูตาอ่ะ มาแล้วสายอ้อนมาแล้ว นี่เอากับพี่โอม
อร่อยอร่อย
อ้อนอีกอ้อนอีก อ้อนอีก ทองคำว่าอร่อย
โอ้แล้วจุ๊บอีกจุ๊บอีกจุ๊บจุ๊บ จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
<laughs> ช้างน้อย
หมดแล้ว
ช้างน้อย
หมดแล้วหมดแล้วแบบนี้วะ
มีแต่ม่วง
ม่วงกินกัน
เฮ้ย ม่วง
นี่ มะม่วง กินมะม่วง
นี่ไม่หน่อย
มะม่วงมะม่วง ม่วงมะม่วงหรือมะม่วง แบบหลาย
อ่า
ผักม่วงสุกๆ อู้อร่อยอร่อย อร่อยหลายต้องคำว่าอร่อยหลายอร่อยบ่อร่อยบ่ ว่าอร่อย อร่อยแห้งบ่ ว่าอร่อยแห้งเดี๋ยว
<laughs> พอแล้วเท่านี้นะทองคำ
นี่เลย
เบิ้งตาเบิ้งดู
ตาตูตาตู
ตาโตเลย ก็จะให้น้ำแม่ใหญ่กับทองคำอีกนะคะ
อาบน้ำอาบน้ำให้ครับ
วันนี้ให้วันละหลายรอบเลยเพราะว่าอากาศร้อนมากค่ะ
อาบน้ำให้หน่อยโอ้ ร้อนร้อนร้อนไปใหญ่ร้อน คุณก็ร้อนช้างก็ร้อนครับนี่
อาบน้ำให้แม่ใหญ่คนสวย
ร้อนมากเลย
อากาศร้อนต้อง อาบน้ำวันละหลายรอบเลยนะคะ
อัน
แม่ใหญ่ไปเที่ยว สนุกไหมแม่ใหญ่
เห็นเขาว่าอะไรเนาะ
หืม
เห็นเขาว่า อะไรนะลองควานบอก
แม่ใหญ่ลองควานหอยบอ
ลองควานครับผมเห็นเขาว่าลองควานของไม่ใหญ่ดู
<laughs> ฮะ
มันไม่ใหญ่
แม่ใหญ่ลองอาจารย์สมชายบอแม่ใหญ่
เรียนรับอาจารย์เลยนะ
โอ้เล่นระดับอาจารย์เลยนะแม่ใหญ่นะอาจารย์สมชายใช่ไหม
เรียนอาจารย์เลย อาจารย์สมชายครับโอ้โหไม่ใหญ่ไม่ธรรมดา
อาบให้ทองคำด้วยนะคะ
น้ำก่อนน้ำก่อนทำข้าม โอ้ร้อนอ๋อ
อาบน้ำก่อน มันร้อนอากาศมันร้อน
ดูโอ้โห
โอ้ดู <laughs> โอ้สวยเลยท่านี้ทองคำถ้ายกมือด้วยนี่สวยเลย <laughs> จะบินแล้วจะบินแล้ว
โอ้จะบินแล้วจะบินแล้ว จะบินแล้วจะบินแล้วจะบินแล้ว จะบินแล้วโอ้เหมือนอะไรเหมือนลูกในธงชาติเลยยกหู กลางหูใหญ่ท่าดีข้างนี้สวยดี
โอ้
เอาไปถ่ายข้างนี้สวยดี
ดูแบบทองคำยกงาแบบนี้แล้วปากข้างปากเขานี่สวยเลย
นะเอา ถือน้ำไปเลยโอ้
อากาศร้อนค่ะกินน้ำบ่อยๆฮะ
ให้กินน้ำนี่ สองรอบแล้วนะครับอย่างนี้รอบที่สามนะครับ
2 รอบ 3รอบแล้วนะเพราะว่าอากาศร้อน
คุณหมอก็แนะนำบอกว่าให้กินน้ำเยอะนะครับผมเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอาจจะเป็นอะไรโฮสซิสโตรกเหมือนคนได้คุณหมอเนาะ
อากาศร้อนก็
ให้กินน้ำเยอะนะครับผม
ต้องให้น้ำอาบน้ำให้บ่อยๆนะคะ
ว่าอากาศร้อน อาจเป็น heat stroke เหมือนคนได้คุณหมอบอกนะครับ บางครั้งก็กินวันละ3 รอบ 4 รอบก็มีนะครับคุณทองคำ
ใช่ค่ะ ต้องอาบน้ำบ่อยๆ
เรากำลังเพลียอยู่นะครับนี่ทองคำก็ยังเพลียอยู่เนาะ
ก็
เพลียอยู่นะครับผม
ยังเพลียอยู่ค่ะยังเพลียอยู่
มาเดินทางไกล
เมื่อกี้เต้นนี่หน้าแบบ เฉยๆนะคะหน้าไม่มัน
มัน
พอเห็นของกิน
หน้ามันเลย
หน้ามันเลย
นี่เรา นี่เลย
ฉีดตูดให้หน่อย
มานี่มานี่เลยมานี่เลยมานี่ หันหน้ามาทางนี้ มันจะเตะมานี่มานี่มา
ไปทางโน้นท้องเดี๋ยวแฉะตรงนี้
มา ไปเลย
หุ่นเกือบจะเท่าเดิมแล้วนะคะทองคำ
ตัดหญ้าต้องเศร้า
อากาศร้อนต้อง กินบ่อยๆ อาบน้ำบ่อยๆนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามในช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูปะ ดู ดู